สวัสดีครับ กฎแห่งกรรมตามติดให้คิดช่าง ให้รู้จักระมัดระวังอย่าพลั้งเผลอ ใครทำผิดคิดชั่วเป็นได้เจอ อย่าทำเอ๋อแสร้งไม่รู้เดี๋ยวรู้กัน เป็นสมดุลธรรมชาติประหลาดแท้ เหมือนมีมาเพื่อดูแลอย่างแข็งขัน กฎแห่งกรรมจะตามติดพัลวัน เรื่องปล่อยวางลงกลางคันนั้นไม่มี กฎแห่งกรรมจะตามติดไม่ยอมห่าง ตลอดทางจะวางโทษไว้ทุกที่ ผลของกรรมที่กระทำดีไม่ดี จะปรากฏในบัญชีทุกเรื่องราว บทลงโทษจากกฎกรรมตามความเชื่อ จะต้องเหนือกว่ากฎหมายและจะเฉา สังคมคนจะตราหน้าจนลานล้าว ส่วนจะสั้นหรือยาวอยู่ที่กรรม ทุกๆกรรมผลกระทำต้องชดใช้ จะกรรมเล็กกรรมใหญ่อย่ามองข้าม และอย่าได้เลี่ยงหลบพยายาม กรรมคือกรรมหนีไม่พ้นต้องทนใช้ สังคมคนปลอมปนวางบนบาป ทั้งชั่วดีที่หยาบตามนิสัย ดีได้ดีชั่วได้ชั่วตามเป็นไป ใครเป็นใครเหนือกฎกรรมที่ทำเอง ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ ไม่แบกก็ไม่หนัก ไม่ถือสาก็ไม่โกรธ ไม่คิดมากก็ไม่กลุ้ม ไม่ทุ่มเกินไปก็ไม่ต้องผิดหวัง ปล่อยวางบ้าง ทำให้ไม่ต้องทุกข์ครับ